สวัสดีครับ ผมนายเกษมสุข ชฎาวิภู ตำแหน่งอาสาสมัครด้านพละศึกษาของศูนย์สร้างสุขทุกวัยอัมพวา วันนี้จะมานำเสนอการออกกำลังกายแบบท่าง่ายๆอีกแล้วครับท่าน สามท่าง่ายๆในวันนี้นะครับในคลิปนี้ เป็นท่าออกกำลังกายที่ได้ทุกส่วนของร่างกายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันดูนะครับว่ามีท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับท่าที่หนึ่งวันนี้นะครับอุปกรณ์ก็ไม่มีนะอะไรมากมายก็คือเป็นพื้นนะครับเป็นพื้นที่อยู่ในบ้านท่านก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องออกไป ออกกำลังกายนอกบ้านเลยเสี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บนะครับช่วงนี้ โรคโควิดร้ายแรงมากนะครับก็ต้อง ออกกำลังกายในบ้านนะครับดูท่าที่หนึ่งกันเลยนะครับท่าที่หนึ่งนะครับ ให้นั่งลงไปนะครับ นะครับพร้อมกับ ยืดตัวไปด้านข้างนะครับ ให้เอาศอกเท้านะครับพร้อมกับเอามือขวาทับเอวไว้นะครับยืดตัวให้ตรง ดูนะครับยกขาขวาขึ้นตรงๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับพอได้ด้านขวาแล้วนะครับเราก็สลับมาด้านซ้ายนะครับโดยทำเหมือนกับด้านขวานะครับให้ตั้งศอก แขนขวาไว้นะครับยืดลำตัวให้ตรงนะครับพร้อมมือเท้าเอวไว้นะครับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับส่วนท่าที่สองนะครับให้ยืด ขาตรงๆนะครับอ่ะเราทำด้านข้างให้ดูนะครับ แล้วให้ยืดแขนสองข้างมาแตะที่ด้านหลังนะครับพร้อมกับชักเข่าขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือท่าที่สองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมครับนี่คือท่าที่สองไม่ยากเลยนะครับส่วนท่าที่สามนะครับ ให้เรายืดตัวนะครับพร้อมกับตั้งศอกนะครับสองข้างนะครับแล้วยืดขาให้ตึง นะครับตึงตัวนะครับนะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบเห็นไหมครับ นี่คือท่าที่สามนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ยืดศอกนะครับ ให้เสมอกันนะครับมาด้านหน้าพร้อมกับยืดไปเท้าไปด้านหลังนะ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับสามท่าง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับและผู้ปกครองนะครับลองฝึกกันดูเป็นท่าที่ไม่ยากเลยนะครับฝึกกันจะได้ร่างกายได้แข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ